อยู่กับน้องจ้ะ เอาข้าวมาขุนน้อง ข้าวมาขุนน้องจ้ะ น้องกินข้าวกันใหญ่เลยแย่งกันเลย น้องแย่งกันเลย รัก หมดแล้ว ข้าวเย็นเหลือเมื่อวาน ขยำกับอาหาร หมดแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะ ดูสิ <laughs> ต้อง มีข้าวปลาอยู่ในหม้อนู่น ตั้งไว้ให้เขา อันนี้เป็นข้าวสุก เป็นข้าวเย็น ติ๊บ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 มาเร็ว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  เร็ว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  ติ๊บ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  ติ๊บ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  ปุ๊บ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  นี่ จิ๊บจิ๊บออกมาได้แล้วนี่ กระเพาะปูดเลย กินกระเพาะตุงเลย อยู่กับน้อง โหน้ำหนัก น่ารัก ครับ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  จิ๊บจิ๊บ โตแล้ว นี่จิ๊บเล็กจิ๊บเล็กตัวนี้เก่งนะเนี่ยรอดมาได้ ชอบคลิปของ Tiemjai กุณฑลกดไลค์กดแชร์จ้า love you จ้า